ท่านอัญชลี วานิช เทพบุตรครับเชิญครับแปดนาทีครับท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอัญชลี วานิช เทพบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตพรรคประชาธิปัตย์ สำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางรัฐบาลได้ตั้งงบประมาณไว้ทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท จะเป็นจำนวนเงินเกือบจะเท่ากับตัวเลขของรายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งทางท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้เคยแถลงไว้ต่อสภาในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะว่าจะทำรายได้จากการท่องเที่ยวให้ได้ทั้งสิ้น สองจุดสอง ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ท่านประธานคะครั้นเรามาดูวิธีการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลค่ะต่อการท่องเที่ยวของไทยนั้นกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงยกตัวอย่างเช่นกรมการท่องเที่ยวซึ่งจริงๆแล้วกรมการท่องเที่ยวนั้นมีภารกิจหลักมีพันธกิจที่จะต้องทำหน้าที่ในการดูแลแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศไทยต้องทำหน้าที่ในการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวเดิมแล้วก็พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ จากแผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาตินะคะท่านประธานคะเขาได้มีการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวที่จำเป็นจะต้องมีการฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่อย่างเร่งด่วนนะคะอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กว่าแห่งค่ะแต่รัฐบาลเองได้ตั้งงบประมาณไปให้กรมการท่องเที่ยวเพื่อทำการนี้นี่อยู่เพียงงบประมาณ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท เพราะฉะนั้นการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลนั้นไม่ได้สะท้อนค่ะถึงตัวเลขเป้าหมายของการท่องเที่ยว สองจุดสอง ล้านล้านบาทกับงบลงทุนของการท่องเที่ยว หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทดิฉันจึงถือว่าการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้นั้นเป็นไปอย่างล้มเหลวแล้วก็ไร้ประสิทธิภาพอย่างสิ้นเชิงค่ะ ครั้นเรามาดูในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณของรัฐบาลค่ะท่านประธาน ก็เป็นไปในลักษณะของการหมกเม็ดแล้วก็ตบตาสภาที่ดิฉันใช้คำว่าตบตาสภาเพราะอะไรคะท่านประธานเพราะว่าจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะคือปีนี้ค่ะ ปรากฏว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นได้เคยของบประมาณมาในงบอุดหนุนทั่วไปค่ะ ในหมวดที่แปดว่าจะไปใช้เงินห้าร้อยล้านบาทสำหรับค่าใช้จ่ายในการชำระค่าหุ้นบริษัท Thailand Privilege Card ค่ะ ท่านประธานคะแต่พอในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็กลับมีมติอนุญาตให้ทททนั้นสามารถไปดำเนินการโครงการ Elite Card ได้ใหม่ค่ะและนอกจากนั้นยังได้มีมติให้ทท ยกเว้นไม่ต้องนำเงินงบประมาณดังกล่าวไปชำระค่าหุ้นที่ค้างบริษัท Thailand Privilege Card แถมยังให้เบิกเงินอีกร้อยล้านบาทค่ะเพื่อไปดำเนินโครงการ Elite Card รอบใหม่ได้ดิฉันถือได้ว่าเป็นโครงการปลุกผี โครงการ Elite Card รอบใหม่ขึ้นมา ดิฉันเข้าใจว่าท่านประธานแล้วก็หลาย ๆ ท่านคงจะจำโครงการ Elite Card ได้นะคะ โครงการนี้เกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือท่านทักษิณชินวัตรค่ะ ท่านได้เคยประกาศไว้ต่อสภาและเคยประกาศไว้ต่อที่สาธารณะค่ะว่าท่านจะทำมิติใหม่ของการท่องเที่ยวไทย และท่านจะทำรายได้แบบก้าวกระโดดค่ะ ให้เกิดขึ้นในวงการท่องเที่ยวไทย ด้วยการทำโครงการบัตรพิเศษเนี่ยค่ะ ที่เรียกกันว่าบัตร Elite Card ในขณะนั้นท่านบอกว่าท่านจะทำรายได้จากการท่องเที่ยวให้ได้หนึ่งล้านล้านบาทภายในระยะเวลา ห้า ปี โดยขายบัตร Elite Card เนี่ยค่ะ หนึ่งล้านใบในราคาใบละ หนึ่งล้านบาทค่ะท่านประธานคะ มีสิทธิพิเศษมากมายที่มอบให้ ยกตัวอย่างเช่น สิทธิพิเศษฟรีวีซ่าที่จะเข้าประเทศไทยเนี่ยห้าปี คนที่เป็น member หรือเป็นสมาชิกนั้นสามารถที่จะพำนักอยู่ในประเทศไทยได้ครั้งละไม่เกิน สาม เดือน หรือว่า เก้าสิบ วัน แล้วเมื่อลงมาจากเครื่องบินค่ะ ก็จะมีการรับรองแบบ วี ไอ พี เขาเรียกกันว่า Red Carpet ในสมัยนั้นก็คือปูพรมแดง รับมาจากตัวเครื่องบินเดินทางเข้าสู่ช่องทางด่วน ผ่านตม.ไปสู่ห้อง วี ไอ พี ห้องรับรองพิเศษ แล้วก็จะมีรถหรูมารับเพื่อจะพาไปยังโรงแรม ห้า ดาว มีการให้บริการในเรื่องของการเล่นกอล์ฟ ในเรื่องของการทำสปาฟรีตลอดชีวิต มีสิทธิพิเศษต่างๆ ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ และก็เรื่องของการลงทุนต่างๆ การถือครองอสังหาริมทรัพย์ สิทธิพิเศษเหล่านี้ค่ะ เป็นที่ฮือฮามากในขณะนั้นค่ะ แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นคะท่านประธาน จากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนกระทั่งถึงปีนี้ค่ะ ปรากฏว่ามีผู้ที่ซื้อบัตรสมาชิก Elite Card ไปทั้งสิ้นประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใบค่ะท่านประธานคะ และพร้อมกันนั้นก็จะพ่วงมาด้วยกับ การขาดทุนสะสมของบริษัท Thailand Privilege Card อีก หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ ในสมัยที่ท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติ ให้มีการปิดกิจการบริษัท Thailand Privilege Card นี้ลงค่ะ แล้วก็ได้มอบหมายให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานั้นไปทำหน้าที่ประสานกับมวลสมาชิกซึ่งได้ซื้อบัตร Elite Card นี้แล้วไปประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราย ให้มีการซื้อบัตรนี้คืนค่ะ แล้วก็เจรจาต่อรองกันในเรื่องของค่าเสียหายต่างๆที่อาจจะมีขึ้น แล้วก็จะได้ปิดเงินการขาดทุนสะสม หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เพราะฉะนั้นพวกเราจึงเข้าใจด้วยความสุจริตค่ะ ว่าเมื่อทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นมาขออนุมัติงบประมาณเพื่อไปจ่ายเป็นค่าหุ้นที่ค้างของบริษัท Thailand Privilege Card จึงเข้าใจไปว่า ห้าร้อย ล้านนั้นจะต้องไปดำเนินกิจการเพื่อปิดบริษัท Thailand Privilege Card ค่ะ แต่การกลับไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะว่าครม.ของท่านนายกยิ่งลักษณ์เองนั้นได้มีมติอนุญาตให้มีการดำเนินการโครงการ Elite Card นี้ต่อไป ท่านประธานคะครั้นเรามาดูแผนธุรกิจค่ะซึ่งทางททท.ได้นำเสนอต่อครม.ในชุดของท่านนายกยิ่งลักษณ์นั้นได้ตั้งเป้าหมายไว้นะคะว่าจะขายบัตร Elite Card เนี่ยค่ะให้ได้ หนึ่งหมื่น ใบ ภายในระยะเวลา สิบ ปีด้วยราคาใบละประมาณ สอง ล้านบาทค่ะ แล้วก็ได้นำเสนอต่อไปค่ะว่าถ้าขายได้ตามเป้าแล้วเนี่ยค่ะจะสามารถตัดขาดทุนสะสมได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และจะสามารถทำกำไรสะสมได้ต่อไป อีก พันกับเก้าสิบห้า ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ อีก สามสิบ ปีค่ะท่านประธานคะซึ่งในขณะนั้นดิฉันก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะอยู่ที่ไหนไม่ทราบว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจะอยู่ที่ไหนและข้อสำคัญก็คือดิฉันก็ไม่ทราบค่ะว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์จะไปอยู่ที่ไหนค่ะแต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือมรดกทุกมรดกบาปเหล่านี้ยังต้องตกอยู่ในมือของประเทศชาติและก็ประชาชนของเราต่อไป ท่านประธานคะสิทธิพิเศษค่ะซึ่งทางทท.ได้มอบให้แล้วก็ได้เขียนไว้ค่ะว่าจะมอบสิทธิพิเศษที่หรูหรากว่าเดิม หรูหรากว่าเดิมทำอะไรคะนั่นก็คือจะอนุญาตให้มีฟรีวีซ่าห้าปีเหมือนเดิมค่ะแต่จะสามารถขยายระยะเวลาของสมาชิกเนี่ยค่ะที่จะอยู่ในประเทศไทยได้ออกเป็นระยะเวลาหนึ่งปีค่ะท่านประธานคะ และข้อสำคัญที่สุดก็คือครม.ก็มีมติอนุมัตินะคะแล้วก็มอบหมายไปให้กระทรวงมหาดไทยค่ะทำการแก้ไขกฎกระทรวงเพื่อรองรับการพำนัก ระยะเวลาหนึ่งปีให้กับผู้ถือบัตรพิเศษนี้ ปรากฏว่าเที่ยวนี้กระทรวงมหาดไทยก็ทำงานได้รวดเร็วทันใจค่ะไปแก้ไขกฎกระทรวงและได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ท่านประธานคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และข้อสำคัญที่สุดก็คือดิฉันเพิ่งไปทราบมาค่ะเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์นี้เองค่ะว่าทางทท.เองได้มีการพูดคุยกับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะเพื่อจะทำธุรกิจร่วมกันนั่นหมายความว่ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์หากขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับชาวต่างชาติได้นั้นก็ขอให้พ่วงการขายบัตร Elite Card นี้เข้าไปด้วยภาษาสมัยนี้เขาเรียกกันว่าขายเหล้าพ่วงเบียร์ประมาณนั้นแหละค่ะข้อสำคัญที่สุดก็คือบัตร Elite Card ใหม่ที่จะขายให้กับนักลงทุนต่างชาติที่จะมาซื้อบัตร Elite Card นั้นก็คือจะสามารถซื้อสิทธิพิเศษได้เพียงอย่างเดียวก็คือการฟรีวีซ่าห้าปีและพำนักอยู่ในประเทศไทยได้ไม่เกินครั้งละหนึ่งปีค่ะท่านประธาน ข้อสำคัญที่สุดก็คือทางด้านการตลาดนั้นสอบถามมาแล้วค่ะว่าจะไปหา high-end นักท่องเที่ยวจากที่ไหนก็จะไปทำการขายให้กับนักธุรกิจชาวต่างชาติที่มาลงทุนอยู่ในไทยในลาวในเขมรอย่างนี้เป็นต้น ท่านประธานคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นดิฉันไม่ทราบว่าใครได้ค่ะแต่ดิฉันมั่นใจว่าคนที่เสียก็คือพี่น้องประชาชนและก็ประเทศไทยรวมทั้งชื่อเสียงของพี่น้องประชาชนและก็การท่องเที่ยวของไทยต่อไปในอนาคตท่านประธานคะดิฉันเองไม่เชื่อเลยค่ะว่าได้เคยลุกขึ้นอภิปรายคัดค้านโครงการ Elite Card ในสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาแล้วค่ะ และ อีกสิบปีให้หลังในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกดิฉันก็ต้องมาขึ้นลุกขึ้นอภิปรายคัดค้านโครงการ Elite Card อีกครั้งหนึ่งค่ะท่านประธานในสมัยที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ในฐานะน้องสาวมาเป็นผู้บริหารประเทศดิฉันเรียนยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าโครงการ Elite Card ไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มใดๆทั้งสิ้นให้กับการท่องเที่ยวของไทยค่ะโครงการ Elite Card ไม่สามารถสร้างรายได้แบบก้าวกระโดดเลยให้กับรายได้ของประเทศไทยค่ะเหลืออยู่อย่างเดียวที่โครงการ Elite Card สามารถทำได้ก็คือนำพามาซึ่งความเสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศไทยแล้วก็ความเชื่อมั่นของประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องของประชาคมในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งหมดค่ะดิฉันจึงไม่สามารถรับหลักการของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เพราะส่อไปในทางทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะท่านประธาน